ครับพบกับซ่องนะครับรถไถซิ่งครับ ยกร่องครับยกร่อง ผานยกมีคือบ่เอามาใส่นะ
มัน มันไอ มันภาษาใจคู่มันภาษาใจ
หูดากนี่
อ่าถูกเบิ้งอันนี้แค่ขัดนี่คือ
ไปเป็นงูเลย
กายอย่าบอกฉันนี่
<laughs> อยู่ว่าได้หัวกระใส่งานแรกนี่
บ่ละ
ว้า
แต่มันไปอยืนหลายคนหลายมันปรับไม่เบิดอยู่
กินไม่ได้เลยบัดนี้กินดึงไม่ได้นี่บ่บัดนี้ ดึงไม่ได้นี่บ่บัดนี้ก็ทางนั้นก็ดึงมาทางพี่บัดนี้
ตัดตีน กูยีคันขี้โม่เลยฮะ
ของผู้ใดนี่ของกลางบ้านบ่
ขี้โม่แม่งผมซื้อดีวะ
เมาบ่
เมานอนนอนไปเลย บ่ยินเลยนะ
เขาใส่กันบ่นี่เขาก็ใส่กันนี่เนาะผ่านเนาะ
ฮะ
เขาใส่กันหลายอยู่เนี่ยเนาะ
เออกล่องมันไง ต้องกับ
ผู้ได้ถอดออกข้างหน้านี่
ฮะ
ผู้ได้ถอดออก
ไปละตอนนี้เห็น กล่องจริงๆเห็น
ปั๊บหันปั๊บนี่ คนเจียงเขาบ่ปาดอกซุปกับไทยโหลด
ไงอยู่วะ ใส่ก็มาแต่หน้าไอ้ของ
นี่อะไร
เออ
ยกรองขึ้นกัน
เรียนสามบาทเรียนทั้งนั้น
หน้ายิบมือเดียวนะ
ทุ่งตอนไปแก้ได้ตันเว้ย
กันร่วมดินนะ เลี้ยงหางอีก
โอ้เลี้ยงแล้วบ่เลี้ยง ยกหลอดเธอเธอเลยไปเลย
ไปเลี้ยงให้ง้างมันจำมิงเราเห็นแต่บุ๋ยบุ๋ยบุ๋ยขึ้นมาเขาจะเห็นรถฟอร์ดเขาจะเห็น
แต่ต้องไม่ปองได้ยกหลอด
รถฟอร์ดเขาจะเห็นเขาไปเลี้ยงเลยก็ใส่จน เห็นแต่อันขี้ดินบุ๋ยบุ๋ยขึ้นมาไปเซ้ย
ยังไงนะ
ไว้บ่ทางดีมันจะได้คลิปอยู่
นี่
อายให้ยังนี่นี่
ไอ้เพิ่น
คนมันจิหลุ่งกับวันนี้แหละ เฮ้ยไม่ต้องเลี้ยงดอก เบิ่งไงพี่น้องครับ งานแรก ผานั่นยกก็มีบ่ใส่ครับ มันว่ามันบ่สะใจอยู่นะ สิตรงบ่ตรง สิตรงอยู่ดอกฝีมืออยู่คันเป็นผมนี่ไว้ว่ามันงูแหละ ผู้ใดเคยใส่ผานแบบนี้ยกร่องก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยครับเด้อ ว่าควรปรับจั่งใดเฮ็ดจั่งใดครับ แนะนำได้ครับ ไปแล้วครับ ที่อยู่นี่ประมาณ
ไรก็กลัว
ไร่สองไร่นะครับ ปรับอยู่เพื่อบันนั้น เร็วเลยถอด คนที่โตะค่ำได้อีกหน่อยนี่ คือว่านี่ <laughs> มันคืออยู่บ่บ่เป็นจะไปเอาผานแต่ยกล่องมาบ่โอ้ยกะซั่นเขาก็บ่ เฮ็ดออกมาแล้วเว้ยเนาะ หาว่าห่างๆดิ
ว่าไปทางกันเนาะ
โอ้ยก็มึงเอาไปเอาตัวยกมันมาเลยเนี่ยมันไปได้ไกลเลยได้บัดนี้หรือหรือว่าจะตั้งร่องแรกได้หรือไปเลยได้บัดนี้ คันบ่คืออย่าฝืน
ว่าไปมันได้ผมมาตั้งให้ไหม ขี้เมา
บ่หย่อนบ่ถึงน้ำมันจักเทื่อเว้ย คันว่าเซาไปใช้ก็เซาไปใช้ซื่อๆเนาะ บ่มีซับ
ไม่ยังลอง
เสียงเพิ่งบ่ ดังดีด้วยกู ไปให้มาล่องสีเฮียเนี่ย แล่นห่างๆเอา
ต้องพ่อแม่เราไปอยู่
ส่วนคือล็อกไว้อยู่ มึงไปยกห้อยป่องเอาตัวนี้บ่
เออ
ไทยแต่มาเนี่ย อันนี้ผู้ใดไทยสิ
ดูดิ
ไทยมื้อเช้าเนี่ย
จะโดนแล้ว
แนะนำเที่ยวเดียวอีก กระลืนอีหลีว่ะ กระลืนโพด
กูมากกับเทียงเลย ยังมีหาเทียงบ่บ่บ่ได้บ่ได้
มันตรงอยู่บ่ ยกร่องกับไถมันบ่คือกันเด้หัวหน้า นี่แล้ว บ่ได้ว่ะ
มาหางดู
มาละใส่รู้ได้เลย
เออมาอยู่ซื่อๆมัน
สิบนาทีแล้วพันได้ อิหยังไม่หยังอยู่
อีพี่สองด้วย
อีพี่สองอีก
อีพี่สองรถ
มึงแหลกก็ตอดว่าละฝนอะฝนสิตกเข้าเลย พยากรณ์อากาศว่าฝนสิมามื้อแลงเด้อ
เกียร์กับบ่ได้มานำแม่มา
มันมีอยู่บ่เดี๋ยวนี้กุญแจมึงนี่ดิ โอ้ย แต่มาขับรถไถนำนี่ขี่ หักในเบิด
มา บ่ต้องออกก็เลย
แทนที่จะเอาคีมล็อกจับเอาตัวนี้งัดเอาคีมล็อกงัด
บ่ได้
มันก็บ่มีแห้งงัดตัว นี่แหละเขาว่าใส่กุญแจผิดประเภท
โอ้ก็แม่นอยู่มันอันนั้นมันเคียง ตอนนี้จับก้อนเอาจัง ล็อกหนีไปแล้วตัวนี้หมุน
ของยายบัวมีแววว่าสิได้ไถอยู่ดอก คันเราบอกลักษณะน่ะ
จังละ
จังไดเนาะหาเราได้ถือกับเฮาเนาะ ห้าร้อยทั้งพันหนึ่ง บึ้ย น้ำมันเจ้าเขาอยู่เนาะแม่นบ่ แม่นบ่ ถ้าน้ำมันเราสิไปไถให้อยู่ห้าร้อย
เดี๋ยวดีอยู่อะไรแล้วมันต้อง ถ้าฝักเออฝักกลางก็ไทยหันนี้
เออซื้อน้ำมันให้
ในลอยเศร้านะโอ้ตายว่ะ
น้ำมันเจ้าของแนวแม่นบ่
เสียวว่ะ
ผู้ใดเคยใช้ผานแน่ๆครับคอมเมนต์ใต้คลิปมาหน่อยครับ บ่เคยล่ะคอมเมนต์มาครับตั้งจังได
เฮ้ยอย่าว่าหั่น
ห้องที่ละสามชั่วโมงละ หัวก็ได้ล่องเครื่อง โอ้ยไปเอาตัวนั้นไปเอาตัวยกร่องมาเลยไป
งาม
โอ้ยบ่งามหาหยังเขาก็ใส่กันทั่วบ้านทั่วเมืองละบอย ยินแต่มึงนี่แหละบ่ใส่
อยากแปลกต้องแตกต่าง
โอ้ยปรับอยู่พอปานนั้น แต่เดี๋ยวลองนึงปรับอยู่สามชั่วโมง เมื่อคืนนี่บ่ได้ถ่ายตัวปั้นให้เบิ่งเนาะแม่ง งานกระดูก กระดูกอีเลีย
งง
กบขาบกบขาบกบขาบโอ้ยตัวเรากับปานนั้นวะ หินก้อนหินยกเลยบ่ปันแม่มันแหละ น่าจะของดอก ไปเห็นรถไถพ่อแง่นั่นสามหก แต่ว่ามันเป็นตัวเก่าไหม ตัวท็อกมันยังขังนะ มันอยู่พ่วงมาอะไรเลย ของพ่อแง่จ้อยก็สิบ่ตัวนี้บ่
เป็น
เกียร์ท็อกมันอยู่ข้างคือจังกูขับอยู่ภาคใต้
มันหลุย ซื้อมาเปลี่ยนอยู่เดี๋ยวมีไปเปลี่ยนบ่ สั่งซื้อมาซื้อยากแท้
มันสิขาดอะไรฮะ หมุนไปหมุนมานี่ บ่ทนนึงสิได้ไปเอาตัวยกล่องมาอีเดีย มันหมุนตามหัวหน้ามึงเห็นบ่คิมล็อกหมุนอยู่หั่น
หางมันอยู่อยู่นี่ หางมันอยู่
มันนี่เอาคิมล็อกบล็อกบัดนี้
ว่าไปขี่รถเลย
เฮ้ยเฮ้ยได้แล้วได้แล้ว เอออีกสี่นี่แม่เว้ย
แจ๋วเลย
แจ๋วเลย ครับผมผู้ใดเข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องนาคำรถไถซิ่ง ที่ขาดบ่ได้เลยคือกดติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมได้ทำคลิป กับทีมงาน กรอกแค่แหละ มีผมหลายคนครับทีมงานผมเมื่อคืนนี้ก็ไปได้เบิ่งครับไปปั้นหน้าเจ้าของครับโอ้ยหินพี่น้องเอ้ย หินหลายแห่ง ที่ตัวรถกับปานนั้น เอาให้ดีนะเฮ้ย ให้ตรง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาเคยเนี่ยเขาจะทายอยู่วะ ตั้งกล้องไว้เนี่ย มันทายแบบมันก็ยกหางขึ้น สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงพอสำหรับก่อนนะครับถ้าติดตาม คลิปต่อไปครับฟ้ามืดมาแล้วครับยานฝนครับ สวัสดีครับ